สวัสดีค่ะ นิชาจาก Perfect Home นะคะ วันนี้นะคะ นิชาอยู่ที่กุลพันธ์วิลล์ สิบสอง ค่ะ วันนี้นะคะ นิชาจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูบ้านหลังนี้กัน เดอะคาสเซิล หลังใหญ่มากเลยนะคะอ่าบ้านหลังนี้นะคะ มีพื้นที่ใช้สอยนะคะเอ่อสามร้อยห้า ตารางเมตรนะคะ พื้นที่ข้างนอกนะคะ แปดสิบห้า ตารางวาค่ะ บ้านหลังนี้มี สี่ ห้องนอน แล้วก็ สี่ ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปดูรอบๆกันเลยนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะเอ่อสามารถจอดรถได้ สอง คันเลยนะคะ จอดในที่ร่มได้ด้วยค่ะ ตรงสวนทางขวามือของนิชานะคะ เจ้าของนะคะ แกได้ปลูกกระเบื้องไว้เนาะจะได้ง่ายต่อการดูแล เขาก็ปลูกพืชผักสวนครัวก็มีต้นมะม่วงนะคะ ไว้ด้วย ร่มรื่นกันเลยนะคะ แต่ระวังนะคะ <laughs> เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะคะ มาดูรอบๆกันก่อนนะคะ ตรงบริเวณนี้เขาก็ได้ปูกระเบื้องอีกรอบอีกอีกอีกครั้งนะคะ แล้วก็สามารถทำเป็นลานกว้างๆนั่งชิลได้นะคะ แล้วข้างหลังก็จะเป็นหินกรวดด้วยค่ะ เดี๋ยวนิชาพาเพื่อนๆไปดูข้างในบ้านกันเลยค่ะ อ่านี่ก็เป็นทางเข้านะคะ บ้านประตูใหญ่เชียว อ่าเชิญเดี๋ยวขออนุญาตถอดรองเท้าก่อนนะคะ อ่าค่ะ ตรงบริเวณนี้นะคะก็เป็น living area นะคะ กว้างมากนะคะ ก็จะเป็นโถงแล้วก็สว่างมากๆเลยโปร่งโปร่งมาก แล้วก็มีแอร์ขนาดใหญ่ด้วยค่ะ <laughs> ตรงบริเวณนี้นะคะก็เป็นที่นั่งสำหรับทานข้าวสำหรับหกคนนะคะ แบบครอบครัว แล้วบริเวณซ้ายมือของนิชานะคะ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้ ทำเป็นบาร์ทำเป็นแบบ hang out ได้เนาะแล้วเดี๋ยวข้างหลังนิชาเป็นห้องครัวเดี๋ยวพาไปดูห้องครัวกันเลยค่ะ เชิญค่ะ ห้องครัวก็มีขนาดใหญ่นะคะ ก็เป็นครัวไทยเนาะก็มีทั้งเครื่องดูดควันนะคะ แล้วก็เตาแก๊ส แล้วก็มีโอเว่นด้วยนะคะ ทางเจ้าของนะคะ แกทำเป็นรูปตัว L เนาะจะได้มีพื้นที่ในการทำอาหารกว้างๆเลย แล้วก็มีที่เก็บของใต้นี้ด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถใส่ของได้จะได้ไม่ต้องไม่ไม่รกเนาะบริเวณตรงนี้นะคะแล้วทางนี้เขาก็มีพื้นที่ใช้สอยในการเก็บของได้อีกนะคะ เดี๋ยวนิชาจะพาเพื่อนนะคะ ไปดูที่เหลือของชั้นล่างนะคะ อ่ามาค่ะ ตรงนี้ชอบมากเลยนะคะ สามารถเอ่อเป็นตู้รองเท้านะคะ สามารถใส่รองเท้าตรงนี้ได้ ก็สามารถเข้าบ้านนะคะได้สองทางเนาะ ทางหลักตรงนั้นนะคะที่นิชาเข้ามานะคะ กับทางรองตรงนี้เนาะ ตรงบริเวณ ที่จอดรถนะคะ แล้วก็ที่นี่ชั้นล่างนะคะ ก็จะมีห้องน้ำรับแขกอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็มีห้องนอนอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ <laughs> เดี๋ยวนิชาพาขึ้นไปดูข้างบนกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะนิชาก็อยู่ที่ชั้นสองของบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวนิชาพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูสองห้องนอนตรงนี้กันก่อนเลยนะคะ ทางซ้ายมือของนิชานะคะ ก็เป็นห้องนอนเนาะ เป็นห้องนอนขนาดเล็กนะคะ ก็มีทั้งเตียงนอนนะคะ แล้วก็มีทั้งเป็น built-in ตู้เสื้อผ้านะคะ ห้องนี้นะคะมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะเพื่อนๆ มีระบบน้ำร้อนและก็น้ำเย็นนะคะ เดี๋ยวนิชาพาเพื่อนๆไปดูอีกห้องนึงกันเลยนะคะ ห้องนั้นจะเป็นสีสีสีไม้เนาะ ห้องนี้จะเป็นโซนสีขาวนะคะ <laughs> ก็มีเตียงนะคะ มีตู้เสื้อผ้า built-in แต่เป็นสีขาวอีกรอบหนึ่งเนาะ แล้วก็มี โต๊ะเครื่องแป้งเล็กๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่นี่นะคะ ห้องนอนนี้ก็มีห้องน้ำอยู่ด้วยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนิชานะคะ จะพาทุกคนนะคะ ไปดู master bedroom กันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดู master bedroom นะคะ ห้องเอ่อบ้านที่นี่เขามีเจ้าของนะคะ แกได้ turn ห้องนี้นะคะ เป็นห้องออฟฟิศด้วยเนาะ หากใครสนใจก็มีทั้งเตียงแล้วก็เป็นทำ office room นะคะ หรือว่าจะทำเป็นห้อง playroom ให้เด็กๆก็ได้ด้วยนะคะ เป็นความคิดที่ดีมากนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ นิชาอยู่ที่ master bedroom ค่ะ ใหญ่มาก เจ้าของแกก็ได้มีโซฟานะคะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าตรงนี้เนาะ แล้วแกมี walk-in closet อีกอะค่ะ อ่าเข้ามาค่ะ <laughs> ตรงนี้นะคะ ก่อนที่จะไปถึงห้องน้ำนะคะ ก็จะมีบริเวณนี้ก็เป็น walk-in closet นะคะ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็เป็นห้องน้ำนะคะของ master bedroom แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เขามีทั้ง raining shower แล้วก็ bathtub อีกด้วยค่ะ อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูบริเวณที่เหลือของห้องนอนห้องนี้กันนะคะ ก็คือ ระเบียงที่ร่มรื่นนั่นเอง อ่าเดี๋ยวมาเปิด ร้อนๆอย่างนี้ก็ต้องเปิดระเบียงนะคะ ก็เห็นกว้างๆเลยนะคะ เป็นระเบียงขนาดใหญ่มากเลยนะคะ ก็ รับ ลมนะคะ ชมนกชมไม้นะคะ ค่ะเป็นไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังใหญ่มโหฬารมากเลยนะคะเพื่อนๆก็หาก ขอย้ำกันอีกทีนะคะ บ้านหลังนี้อยู่ที่กุลพันธ์วิลล์ สิบสอง นะคะ สี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำนะคะหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจอยากจะเข้ามาดูนะคะ สามารถติดต่อกับทาง Perfect Home ได้เลยตรงนี้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ หากใครนะคะ มีคำถามหรือว่าอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้ภาพใต้ข้างล่างวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ทาง Perfect Home ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้นิชาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ